ช่อง Picnic Cartoon มีผู้ติดตามเกิน 500,000 คนแล้วนะครับ แล้วเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 500,000 ซับ เราก็จะมาทำคลิป Q&A กัน และที่สำคัญในช่วงท้ายเราจะมีการมอบรางวัลสุดยอด fan art ให้ถึง 10 รางวัล แล้วยังมีรางวัลพิเศษเพิ่มเติมอีก 7 รางวัล อย่ามัวรอช้าอยู่เลย ไปเริ่มคำถามแรกกัน คำถามแรกเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะที่สุด และเป็นคำถามที่เปิด Q&A ทุกๆ ครั้ง นั่นก็คือ เกมกระดานพิศวง EP 17 จะมาเมื่อไหร่ เกมกระดานพิศวง EP 17 จะมาในวันศุกร์หน้านะครับ แล้วเรื่องราวเกมกระดานไซอิ๋วนี้จะจบในตอนหน้าเลยหรือเปล่า ในตอนหน้าจะยังไม่จบเรื่องราวของเกมไซอิ๋วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องรอนาน เพราะในศุกร์ต่อไปก็จะลงเกมกระดานพิศวงต่อกันเลย แล้วเกมออนไลน์พิศวงจะมาเมื่อไหร่ มา เรื่องนี้ฉันเป็นพระเอก เดี๋ยวฉันตอบเอง เกมออนไลน์พิศวง4จะมาในช่วงกลางเดือนตุลาหรือไม่ก็ต้นเดือนพฤศจิกา ซีรีส์เรื่องประหลาดสุดสยอง และซีรีส์ผีถ้วยแก้วจะมาเมื่อไหร่ ทั้ง2ซีรีส์นี้จะมาในช่วงวันฮาโลวีนนะครับ เมื่อไหร่จะได้เห็นหน้ามอคค่ากับมัคคีอาโต้ <laughs> อยากจะเห็นหน้าตาของฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่นานเกินรอหรอก ปลายปีนี้ฉันจะมาทำหน้าที่คุมเกมกระดานแทนเจ้าคาปูชิโน่แล้วล่ะ
ส่วนฉันก็คงเป็นปลายปีหน้า ขึ้นอยู่กับว่าเรื่องราวของเกมออนไลน์พิศวงดำเนินไปเร็วแค่ไหน
แต่ละซีรีส์มีบอสใหญ่ประจำเรื่องไหมสำหรับซีรีส์ผีถ้วยแก้วและเรื่องประหลาดสุดสยองไม่มีครับ ส่วนซีรีส์วาดรูปให้หน่อยดิจะมีตัวร้ายเป็นคู่แข่งของสมศักดิ์โผล่ออกมาประจำอีเวนต์ต่างๆ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นบอสใหญ่ของเรื่อง ส่วนซีรีส์อย่างเกมกระดานพิศวงบอสใหญ่จะเป็นท่านหมายเลขหนึ่งเกมกระดานทะลุมิติจะเป็นนายช่างเหล็ก ส่วนเกมออนไลน์พิศวงและเรื่องราวเหล่าฮีโร่จะมีการเปิดเผยตัวร้ายใหญ่ในอนาคตครับ ในอนาคตเราจะได้เห็นทั้ง7อนามิติเลยไหมครับ ได้เห็นแน่นอนครับ ในอนาคตจะมีการเปิดเผยเนื้อหาของ7อนามิติทั้งหมด รอติดตามชมกันนะครับ มานาซิโออยู่มิติไหนครับ มานาซิโออยู่ปฐมมิติครับ คิดว่าในเกมกระดานทะลุมิติตอนที่ 4 เราจะได้เห็นมิตินี้กันมากขึ้นปิกนิกเรนเจอร์กรีนจะมีบทไหมครับ ขอเท้าความสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ในซีรีส์เรื่องราวเหล่าฮีโร่ขบวนการปิกนิกเรนเจอร์จะมีทั้งหมด 5 คน แต่ในคลิปรวมการ์ตูนสั้น เคยมีการปรากฏตัวของปิกนิกเรนเจอร์โกลเด้นกรีนและแน่นอนว่าในอนาคตเขาจะมาโผล่ในซีรีส์นี้ด้วย จะได้เรียงตามตัวอักษร PIC NIC ได้ครบ ตัวละครอื่นๆ เกิดวันที่เท่าไหร่กันบ้าง อย่างที่เคยบอกเอาไว้ใน Q&A ครั้งก่อนๆว่าสมศักดิ์เกิดวันที่ 1 เดือน 1 เจษฎาเกิดวันที่ 3 เดือน 3 ภูวลิตเกิดวันที่ 5 เดือน 5 อรุณกรเกิดวันที่ 7 เดือน 7 เลืองศักดิ์เกิดวันที่ 9 เดือน 9 และนี่คืออัปเดตเพิ่มเติมครับ อุงกาอุงกะเกิดวันที่ 2 เดือน 2 คุโรบะเกิดวันที่ 4 เดือน 4 พาซิตาเกิดวันที่ 6 เดือน 6 ลีโอนาเกิดวันที่ 8 เดือน 8 พีมพิพัฒน์เกิดวันที่ 10 เดือน 10 มานาซิโอเกิดวันที่ 11 เดือน 11 และดำเกิดวันที่ 12 เดือน 12 ระหว่างคุโรบะกับพีมพิพัฒน์ใครเรียนเก่งกว่ากัน คุโรบะจะมีความถนัดเรื่องความจำและการคำนวณที่สูงกว่าเพื่อนในห้องครับ แต่ว่าพิมพิพัฒน์จะมีความเป็นผู้นำที่มากกว่า อรุณกรจะมีทางหายจากโลกอแฟนตาเซียไหมครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ในซีรีส์วาดรูปให้หน่อยดิ EP 9 จะมีการเปิดเผยว่าอรุณกรเป็นโลกอแฟนตาเซีย โลกที่ทำให้ไม่สามารถจดจำสิ่งที่เคยมองเห็นออกมาเป็นภาพที่ชัดเจนได้ และตัวละครนี้จะยังคงมี character แบบนี้ตลอดไปครับ ช่วยบอกรายชื่อตัวละครแฟนคลับที่เคยออกมาในช่องพี่ปิกนิกหน่อยได้ไหมครับ ตัวแรกที่เคยออกมาเลยคือ ตัวละครที่มีชื่อว่าฉัดลินในวาดรูปให้หน่อยดี EP 13 แล้วก็ยังมีพยัคฆ์สีครามที่โผล่มาในเกมออนไลน์พิศวง 2 นอกจากนี้ก็จะมีมาริสา 2 แล้วก็ไหมทองที่ออกมาในโรงเรียนพิสดารด้วย และตัวละครลับอีกหนึ่งตัวก็คือ เด็กชายทัศนัย เป็นตัวละครที่มาจากชื่อจริงของรุ่นพี่พี่ปิกนิก แล้วถ้าเกิดอยากส่งตัวละครที่ออกแบบเองแบบนี้จะส่งได้ที่ไหนครับ ส่งได้ที่กลุ่ม FC Picnic Cartoon ได้เลยนะครับ พิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่า FC Picnic Cartoon แล้วกดขอเข้าร่วม เท่านี้ก็สามารถโพสต์ตัวละครที่ออกแบบไว้ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมทำตามกฎกันด้วยนะครับ แอดมินทั้ง 3 คนในกลุ่มนี้โหดมาก หากใครทำผิดโดนลบโพสต์ทันที ในอนาคตจะมีเรื่องราวของพ่อแม่แต่ละตัวละครเพิ่มไหมครับ มีครับผม ทุกคนจะได้เห็นพื้นเพของแต่ละตัวละครว่ามีพ่อแม่เป็นยังไงทำงานอะไร เลี้ยงดูแบบไหน อยากให้พี่ปิกนิกทำการ์ตูนแนวนักสืบเพิ่มอีก การ์ตูนแนวสืบสวน ตอนนี้ในช่องก็จะมี คดีฆาตกรรมหนูน้อยหมวกแดง โรงเรียนพิสดาร EP 3 แล้วก็เกมกระดานพิศวงตอนที่ 10 ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสืบสวน และในอนาคตจะมีเนื้อหาแนวนี้ออกมาอีกแน่นอนครับ เพราะว่าแนวสืบสวนหาคนร้ายในพื้นที่ปิด เป็นแนวนิยายที่พี่ปินิกชอบอ่านอยู่แล้ว สมศักดิ์รู้จักกับลีโอนาไหมครับ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีเพื่อนคนไหนรู้จักกับลีโอนาเลยครับ การคัดเลือกนักเรียนเข้าโรงเรียนวัดสวนส้มมีอะไรบ้างครับ จะมีด้วยกัน 3 หัวข้อคือ 1. บ้านใกล้ 2. สอบติด และ 3. มีความสามารถพิเศษ สมศักดิ์และภูวลิตเข้าเรียนได้เพราะบ้านใกล้ เจษดาสอบติด ส่วนอรุณกรเข้ามาเพราะความสามารถพิเศษ เรื่องราวในส่วนนี้จะมีการขยายรายละเอียดในโรงเรียนพิสดารในอนาคตนะครับ ตัวละครไหนออกแบบยากสุดครับ มานาซิโอ และลีโอนาใช้เวลาออกแบบมากกว่า 5 ชั่วโมงทั้งคู่เลยครับ ตัวละครไหนพากย์ยากสุดครับ เสียงที่พากย์ยากที่สุด คือเสียงของสอนเพชรและเสียงของท่านผู้ถ่ายทอดครับ เสียงของสอนเพชรมันจะเป็นเสียงที่แหบ เวลาพากย์นานๆแล้วก็เจ็บคอ ส่วนเสียงของท่านผู้ถ่ายทอด พูดไปจะต้องทำเสียงสั่นไปด้วย จะได้เหมือนกับคนแก่ พากย์แล้วก็หมดลมเหมือนกัน ในอนาคตพี่ปิกนิกจะสามารถทำคลิปให้ไวขึ้นกว่านี้ได้ไหมครับ ปัจจุบันนี้พี่ปิกนิกสามารถทำคลิปได้อาทิตย์ละ1คลิป เหมือนที่ผ่านๆมาเลยครับ แต่จะพยายามทำให้คุณภาพคลิปดีขึ้น ละเอียดขึ้น และสนุกมากยิ่งขึ้นครับ ก่อนที่เราจะไปประกาศรางวัล fan art ยอดเยี่ยม ขอตัดเข้าสู่ช่วงขายของแบบเต็มระบบกันก่อน ช่องปิกนิกการ์ตูนเปิดให้สั่งจองเสื้อยืดสุดเท่แล้วนะครับ มีลายให้เลือก 2 ลายด้วยกัน ทั้งลายไซอิ๋วและลายอีโมจิ pixel art และนี่คือรีวิวน่ารักน่ารักจากน้องๆที่เคยสั่งไปครับ ใส่แล้วโคตรเท่เลย ดูดีมีสไตล์ แถมไม่เหมือนใครด้วย ใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง รีบกดสั่งกันได้เลย นอกจากนี้ยังมีพวงกุญแจสุดน่ารัก มีให้สะสมถึง 4 ตัวละคร สามารถสั่งซื้อได้ที่ QR Code ตรงนี้ หรือทักหาเพจ Picnic Cartoon ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ช่อง Picnic Cartoon ยังมีระบบสมัครสมาชิกที่รอให้คุณมาเป็นผู้กล้ากับเรา พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย ทั้งระดับยศที่จะขึ้นทุกๆเดือน มีอีโมจิพิเศษเป็นตัวละครในเรื่อง สามารถเอามาคอมเมนต์กันได้ และเวลาช่องนี้มีการไลฟ์สด คอมเมนต์ของคุณจะโดดเด่นกว่าคอมเมนต์คนอื่น นอกจากนี้ยังสามารถดูโพสต์ลับเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่จะได้เห็น และที่พิเศษแบบพิเศษสุดๆเลยก็คือ มีห้อง Discord เฉพาะผู้กล้าที่เอาไว้พูดคุย ดูสปอยล่วงหน้า ส่งตัวละคร หรือส่งเสียงของตัวเองมาเพื่อออดิชั่นในคลิปสั้น และยังมีกิจกรรมแคมป์ไฟร่วมพูดคุยกับพี่ปิกนิกทุกวันศุกร์เวลา 5:30 นด้วย ทั้งหมดนี้เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้น เอาละครับ จบช่วงขายของมาถึงช่วงประกาศรางวัล fan art ยอดเยี่ยมกันแล้ว พวกเราทั้ง 10 คนจะเป็นคนมอบรางวัลให้นะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัล fan art ยอดเยี่ยมเป็นคนแรกก็คือ คุณลีลี ผู้วาดภาพที่มีความโดดเด่น คือการวาดตัวละครประกอบ แถมยังมีการลงสีที่มีเอกลักษณ์ เป็นการวาดรูปตัวละครที่นอกกรอบและไม่ซ้ำใครมากๆ และนี่คือผลงานบางส่วนของเขาครับ รับรางวัลรูปปั้นดินน้ำมัน จากผมสมศักดิ์ไปเลย คนที่สองได้แก่ คุณพานภัทรไพโรจน์สุดยอดผลงานสุดน่ารัก ที่เคยเกือบจะได้รางวัลในครั้งที่แล้ว ผลงานของเธอมีความโดดเด่นคือลายเส้นสุดน่ารัก เหมือนกับขนมหวาน และนี่คือผลงานบางส่วนของเธอครับ รับรางวัลรูปภาพจากผมภูวลิตไปเลย คนที่ 3 ผลงานจากคุณ คาลีน่า มหาเทพที่มีผลงานน่าจับตา มีทั้งผลงานที่มีความอลังการ และผลงานที่น่ารักมินิมอล เป็นผลงานศิลปะที่มีความงดงามน่าหลงไหลมากๆ และนี่คือผลงานบางส่วนของเธอ รับรางวัลจากผมเจษดาไปเลย คนที่ 4 คุณพีช อังสุลิน ผู้วาดภาพสุดงดงาม ลายเส้นน่ารัก วาดผู้ชายก็หล่อ วาดผู้หญิงก็สวย มีสไตล์เหมือนอนิเมะญี่ปุ่น โดยรวมแล้ว ถือว่าน่ารักมากๆเลย รับรางวัลจากผม อรุณกรไปเลยครับ คนที่ 5 คุณ สแตม ผลงานสุดน่ารักสไตล์มินิมอล มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ลายเส้นแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร และนี่คือผลงานบางส่วนของเขา รับรางวัลจากผมเลืองศักดิ์ไปเลย คนที่ 6 จากคุณ ธนพล ผลงานที่โคตรมีเอกลักษณ์ เน้นไปที่การวาดบนกระดานชนวน หรือวาดในกระดาษด้วยก็มี เป็นงานศิลปะที่โดดเด่นมีสไตล์ไม่เหมือนใคร รับรางวัลจากผมจิรเมธไปเลย
คนที่ 7 จากคุณ BLC อีกหนึ่งคนที่มีลายเส้นที่มีเอกลักษณ์ น่ารักสวยงาม และมีการวาดกลุ่มของสมศักดิ์เป็นทีมแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย รับรางวัลตัวละครของคุณเป็นภาพจากพาสิตาไปเลยค่ะ
คนที่ 8 จากคุณ บัวลอยไข่หวาน ผู้มีลายเส้นดั่งอัญมณี ผลงานศิลปะของเขาเปล่งปลั่งเป็นประกาย สื่อถึงความพยายามในผลงานอย่างเต็มที่ ทุกๆผลงานน่าหลงไหล ชวนติดตาม และนี่คือผลงานบางส่วนของเธอ รับรางวัลจากผม พิมพิพัฒน์ไปเลยครับ คนที่ 9 จากคุณ ตูน TWE ผลงานที่โคตรบ้าพลัง ขนาดดูจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าคนคนนี้สุดแค่ไหน ทั้งลายเส้นที่เน้นใช้ดินสอ เอกลักษณ์ที่ถ่ายทอดออกมา และนี่คือผลงานบางส่วนของเขาที่โคตรเยอะเยอะสุดๆ เยอะชนิดที่ว่าเอามาให้ดูไม่หมด รับรางวัลจากชั้นสอนเพชรไปเลย และคนสุดท้ายที่จะได้รับรางวัลแฟนอาร์ตก็คือ คุณสโนปรินที่มีผลงานสุดอลังการ แล้วยังเขียนทฤษฎีอีกมากมาย เดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์นายอ่านชื่อผิดคนแล้ว ของนายอันนี้ โอ้ ขอโทษที งั้นเอาใหม่เอาใหม่ คนที่ได้รับรางวัลสุดยอดแฟนอาร์ตคนสุดท้ายก็คือ คุณครับฟ้า ผลงานของเธอมีมากมายมหาศาล และมีความน่าหลงไหลทุกๆรูป แค่เข้ามาในกลุ่มเพียงแป๊บเดียว แต่ก็วาดผลงานออกมาเยอะขนาดนี้ และนี่คือผลงานบางส่วนของเธอ รับรางวัลเป็นตุ๊กตาจากผม แบงค์ไปเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรายังมีรางวัลอื่นๆอีก และผู้ที่จะมาประกาศรางวัลคนต่อไปก็คือ ท่านผู้ถ่ายทอดครับผม สวัสดีทุกคน รางวัลต่อไปนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่พิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่ายังไม่เคยมีใครได้รางวัลแบบนี้มาก่อน รางวัลแรกก็คือ รางวัลนักทฤษฎียอดเยี่ยม และผู้ที่ได้รางวัลก็คือ คุณเคเวอร์ชเวตเขาจะคอยตั้งทฤษฎีต่างๆว่าเรื่องราวในอนาคตจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่ได้ตั้งกันมั่วๆทุกอย่างมีเหตุผลที่เกิดจากการวิเคราะห์เจาะลึกอย่างเข้มข้น รับถ้วยรางวัลนักทฤษฎียอดเยี่ยมเป็นคนแรกไปเลย ต่อมาคือรางวัลผู้สร้างอาร์ตทอยยอดเยี่ยมผู้ที่ได้คือ ฉัตรธิดามูลมานีมีไม่กี่คนในกลุ่มนี้ที่จะทำผลงานออกมาเป็นของเล่นแต่ว่าเธอคนนี้ทำได้น่าสนใจมากๆหรือว่าออกแบบ character น่ารักน่ารักแบบนี้ก็มีรับรางวัลถ้วยอาร์ตทอยยอดเยี่ยมไปเลย และรางวัลสุดท้ายรางวัลสำหรับผู้ที่คลั่งไคล้ช่องปิกนิกการ์ตูนมากที่สุด ผลงานของเขาถือว่ามาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ คุณสโนปรินซ์ เขาทั้งเขียนทฤษฎียาวเป็นนาๆถ้าไม่รักกันจริงก็คงไม่เขียนมาเยอะขนาดนี้เรียกได้ว่าอ่านเพลินกันเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีการออกแบบมีมตลกตลกมีการเลียงไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องหรือออกแบบโลโก้ให้ซีรีส์ปิกนิกการ์ตูนทุกๆเรื่องยังมี intro ที่ทำอีกด้วยแต่น่าเสียดายที่เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไม่งั้นคงเอามาให้ดูกันแล้วทั้งงานเขียนงานวาดงานออกแบบทุกๆอย่างถือว่าอยู่ในระดับสุดยอดเพราะงั้นเธอจึงได้รับรางวัลสุดยอดของสุดยอด ถ้วยทองคำผู้คลั่งไคล้ช่องปิกนิกการ์ตูน ขอขอบคุณท่านผู้ถ่ายทอดด้วยนะครับแล้ว4รางวัลสุดท้ายผู้ที่จะมามอบรางวัลก็คือ สวัสดีทุกคนผมมานาซิโอ สนใจเล่นเกมกระดานพิศวงไหม รางวัลที่ผมจะมาประกาศก็คือรางวัลผู้คงอยู่รางวัลนี้จะมอบให้กับคนที่เคยได้รับรางวัลในครั้งก่อนๆไปแล้วแต่ก็ยังลงผลงานสม่ำเสมอและรางวัลนี้จะแตกต่างจากรางวัลอื่นเพราะว่าผู้ที่ได้รับรางวัลจะได้ตัวหมากแล้วตัวหมากนี้จะไปเป็นตัวหมากในเกมกระดานสักตอนในอนาคตถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยคนแรกจากคุณ เจ๋งซ่าซ่า ผู้ที่เคยได้รับรางวัลใน Q&A ครั้งก่อนๆไปแล้วแต่ก็ยังคงลงผลงานสม่ำเสมอรับรางวัลตัวหมากไปเลย คนที่ 2 คุณจารุภาไหมทอง ผู้ที่เคยได้รับรางวัลจาก Q&A ครั้งที่ 4 แต่ก็ยังคงลงผลงานอย่างต่อเนื่อง แถม donate ให้บ่อยสุดๆ ถ้าไม่เชื่อ คุณลองดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ คุณน่าจะได้เห็นคอมเมนต์ donate ของเขา รับรางวัลตัวหมากไปเลยครับ คนที่ 3 คุณพนพัฒน์ ชัตวนิชนี่ก็เช่นกันครับ เคยได้รับรางวัลใน Q&A ครั้งที่ 3 ไปแล้ว แต่ก็ยังคงลงผลงานที่น่ารักกระชากใจไม่หยุด รับรางวัลตัวละครเป็นตัวหมากไปเลย และคนสุดท้าย คุณพอใจคิดแคท ผู้ที่เคยได้รับรางวัลจาก Q&A ครั้งที่ 4 มาแล้ว และก็ยังคงลงผลงานอย่างต่อเนื่อง แถมสวยไม่มีตก เรียกได้ว่าเธอคือดาวินชีแห่งกลุ่มปิกนิกการ์ตูน ขอมอบรางวัลเป็นตัวหมากไปเลยครับผม รอชมตัวละครทั้ง 4 ตัวนี้ไปปรากฏในเกมกระดานในอนาคตด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Q&A ครั้งนี้ หากใครที่ไม่ได้รับรางวัลไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าใน Q&A ครั้งหน้าเรายังมีการประกาศรางวัลแบบนี้กันอีก ถ้าวาดมีเอกลักษณ์แล้วลงงานบ่อย ยังไงก็ได้รับรางวัลแน่นอนครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าบางคำถามที่ถามไปทำไมพี่ไม่เอามาตอบ อาจเป็นเพราะว่าเราเคยตอบคำถามไปแล้วใน Q&A ครั้งก่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือหากอยากดูการ์ตูนตอนอื่นๆก็กดด้านขวานี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Q&A ครั้งที่ 6 ครับผม